ปลูกข่าไว้กินไว้ขายครับเนี่ยครับปลูกง่ายครับ สามสี่เดือนก็ได้กินแล้วนะครับเนี่ยปลูกหน้าฝนครับ สังเกตมันยอดแตกออกมาเยอะเลยครับ วิธีการปลูกก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกปุ๋ย สวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชน และก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพครับวันนี้มา จะปลูกเนี่ยครับต้นข่าครับข่ามันนี่ก็เป็นข่าแดง หรือว่าเป็นข่าที่มีต้นที่เขา เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ สามารถขาย ได้ครับสิบบาทได้นิดเดียวนะครับวันนี้วันนี้ผม จะมาสาธิตวิธีการปลูกข่าไว้กินไว้ขายได้นะครับ ที่บ้านเนี่ยก็ปลูกไว้เยอะอยู่หน่อยครับ ผมปลูกไว้ประมาณ สามสี่ กอมันก็ขยายพันธุ์ออกมาประมาณนี้เยอะมากเลย แต่ว่าวันนี้จะมาแนะนำเรื่องการปลูกแบบ ถ้าจะให้มันมียอดแตกนี่จะให้ดีเนี่ยครับปลูกในช่วงหน้าฝนไว้ก่อน หรือว่าใครหลายๆคนไม่มีน้ำน้ำไม่เพียงพอก็ ใช้น้ำหยดก็ได้นะครับนะครับ จะประมาณนี้ ยอดแดงๆนี่ก็สามารถดึงไป ลวกจิ้มน้ำพริกได้เลย เนี่ยครับ สบายเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า เวลาเราปลูกเราจะปลูกยังไงถ้าทำเป็นธุรกิจเนี่ยเรามีหนึ่งไร่เนี่ย ถ้าปลูกแล้วประมาณสัก สี่ห้า เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตขายได้นะครับเอาหน่อมันไปขายหรือว่าเอา บางคนเขาก็จะดึงยอดตัวนี้ไปขายเลยครับลอกออกมาแล้วก็เอาไปขายเป็นมัดมัดละยี่สิบบาทมัดละสิบบาทได้หน้าฝนมันก็จะแตกออกมาประมาณนี้ครับเนี่ยแตกยอด ตอนนี้ปลูกผมปลูกไว้ หลาย ประมาณสักปีหนึ่งแล้วครับแต่มันมันจะรกแล้ว <laughs> มันจะรกแล้วเนี่ยครับแต่ว่า ก็เลยมาอยากมาแนะนำเรื่องการปลูก เพื่อที่เราจะเป็น ปลูกไว้ขายก็ได้นะครับปลูกไว้ขาย เพราะว่าตัวนี้ก็เป็น ข่านี่ก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถปลูกเป็น เป็นไร่เป็นสองไร่ไว้ขายได้นะครับส่วนมากดินที่ปลูกก็ดินร่วน ปนทรายก็ปลูกได้ครับ เอาน้ำรดหน่อยถ้าฤดูฝนก็ไม่ค่อยได้รดน้ำนะครับ ถ้าเราปลูกช่วงฤดูฝนก็จะปลูกง่ายหน่อยนะครับแต่ละถ้าเกิดเราปลูกช่วงหน้าแล้งหน้านั้นเราก็ใช้น้ำหยดสปริงเกอร์รดน้ำได้นะครับ เพราะว่าที่เราไปขายก็ เราขายเนี่ยมัดหนึ่งสิบบาทนิดเดียวนะครับ บางคนเขาทำเป็นธุรกิจเขาก็ขาย เยอะเลยนะครับก็เป็นแนวทางการสร้างรายได้เดี๋ยวเราไปดูครับวิธีการปลูกปลูกยังไงครับที่เตรียมพร้อมที่จะปลูกนะครับก็ประมาณนี้ นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะปลูกกัน ก็ตัด ตัดยอดลงประมาณหลุมนี่ก็ประมาณนี้ครับ หลุมปลูกนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัว ที่เป็น ตัวนี้ครับปุ๋ยที่เราทำมามันเป็นปุ๋ย ที่เป็นจากปุ๋ยอินทรีย์ครับ ก็มีกรรมวิธีการ ทำนะครับเดี๋ยวเราวันหลังก็จะทำสาธิตให้ดู เพราะว่าตัวนี้ก็ เอาใช้ตัวนี้แหละครับลองหรือว่าเราใช้ปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะครับ ลองก็ได้เอาลองลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ ประมาณนี้ครับ ดินลง นี่ครับ จะประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็เอา ตัว ข่าเรานี่แหละวางลงเลย นะครับ ยอดมันกรอบมาก นะครับ เพราะว่ารากตัว ข่าเนี่ยมันจะชี้ลงดินนะครับเวลาเราปลูกเราก็ปลูกประมาณเนี้ย ปลูกไว้สัก อย่างตัวนี้ก็เอาไว้ห่างๆก็ได้ครับห่างไปนะครับปลูกเป็นแถวสวยๆ นะครับประมาณเนี้ยแล้วก็เอาดินลง ดินก็กลบลงไปเลย มันปลูกไม่ยาก ประมาณเนี้ย การรดน้ำการพรวนดินก็ไม่จำเป็นหน้าฝนนะครับ ประมาณนี้ครับ ปลูกข่าแล้วก็รดน้ำก็ หน้าแล้งก็รดใช้น้ำหยดก็ระบบน้ำหยดก็ได้ ทีนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการปลูกข่า ให้ได้ผลผลิตดีดินก็ โรยรองก้นด้วยปุ๋ยคอกก็ได้ครับ เสร็จแล้วครับวิธีการปลูก ก็ประมาณนี้ครับประมาณ สี่ถึงห้า เดือนก็เราสามารถ นำไปขายหรือว่านำไปรับประทานได้ครับ ครับวันนี้ก็มาแนะนำพืชเศรษฐกิจก็คือข่าปลูกง่ายครับข่า ปลูกยังไงก็ติดครับ แต่ถ้าจะปลูกให้ผลได้ผลผลิตก็ต้องดูแลเรื่อง ดินเรื่องปุ๋ย เพราะมันจะทำให้หน่อมันใหญ่แล้วก็ ตัวหัวมันใหญ่ครับ ตัวนี้ครับอย่างเช่น เนี่ยอันนี้มันเป็นหน่อเล็กๆขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ครับ ครับวันนี้ก็เลยมา แนะนำ เรื่องของการปลูกข่าครับลองปลูกไว้ สักไร่หนึ่งใครมีพื้นที่เยอะๆก็ลองปลูกกันดูนะครับวันนี้ช่องสร้างรายได้มาแนะนำเรื่องการปลูกข่าแบบง่ายครับ เป็นพืชเศรษฐกิจขายดีนะครับเอาไว้ ทำเครื่องเคียงได้สบายเลย วันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ แนะนำเรื่องการปลูกข่าพืชเศรษฐกิจชั้นเยี่ยม นะครับอย่าลืมกดติดตามครับครับสวัสดีครับ